เข้าสู่การชกคุณอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งแป๊บนึงนั่งก่อนนั่งก่อนแต่ก่อนจะเริ่มการชกนะครับเรามีนางแบบจากโฮจิมินห์นะฮะ มาเดินชูป้ายให้นะครับอ้าวเชิญจ้า เปิดไฟยังหาเธอเจอเลยนะ ให้ทั่วลูกเดินให้ทั่ว จ้า พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงไม่เกี่ยวครับ
น้องบอกเสียวหลัง
โอเคไหม โอเค
น้องมวยไปไหนน้องมวยไปไหนไปไหน
ฮะ ไม่เขาบอกให้น้องตอบบอกให้เดินตามน้อง
ยกที่หนึ่งจับเอายัง
เดี๋ยว
ไอ้นั่นก็ซน
อย่าไปเล่นมั่วนะ เขามีกรรมการตีอยู่ อ่ะพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวใส่ฟันยาง
เดี๋ยวใส่ฟันยางก่อนนะครับ ยาง รอแป๊บนึงฮะ
อ่ะพร้อมครับ
รอ
เดี๋ยว อะไร
อันนี้รุ่นอะไรทำไมข้างล่างเป็นหยัก
ยี่ห้อใหม่เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เซนเซเต
อะไรนะ
เซนเซเต
อะไรนะ
ซันสแต็ก
ไม่ส้นรองเท้าแตะ มึงเอาประกอบนี่
ไม่เอาฟันยางมาแล้ว
ชัดเลย
อันนี้ดีกว่าทนกว่าเยอะกูเดินมาเป็นเดือนยังไม่สึกเลยอ่ะ
ทำไมไม่สึกอ่ะ
หารเดินผ่าน
ใส่
ถ้าพร้อมแล้ว ยกที่หนึ่งเริ่มครับเอาละครับฝ่ายแดงเดินตรงเข้าไปนะฮะอย่าละม้อยนะครับอย่าละม้อยต่อยซ้ายต่อยขวาอย่าละม้อยต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินปัดป้องน้ำเงินปัดป้องน้ำเงินสวนด้วยหมัดซ้ายน้ำเงินสวนด้วยหมัดซ้ายฝ่ายแดงต่อยซ้าย
ไอ้นี่ก็หลับหูหลับตาภาคมึงภาคตามนักมวยต่อยนี่โอ้โหภาคเป็นแข่งเรือเลย
กูก็พากตามซ้อมก่อนที่เล่นกูก็ซ้อมอย่างนั้น
เฮ้ยมึงสอนมันดิบอกมันดิ
ซ้อมกันมาแล้วก็มาด่ากู
ดูเขาต่อยยังไงก็พากอย่างนั้น
อ่ะมึงตอบมึงพากเองดิ
ได้
เอา
ครับ ชก แล้วก็คุณจดจดจดคุณจดอยู่กลางเวทีน้ำเงินเตะซ้ายแดงเนี่ยเดี๋ยวเจ้าสับขวาเดี๋ยวขวาไปเลยเข้ามาเลยได้ไหมไม่ได้มาหอกนี่
อะไรนักมวยมาทำอะไรกันเนี่ย
ก็ต่อยกันไง
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไร
น้ำเงินเตะซ้ายแดงสับศอก แต่มวยมันต้องไวไง
มึงไปพากให้เขาต่อยไม่ได้เขาต้องต่อยแล้วเราพากตามเขา
โอเค
มีเปล่า มีเปล่า
มีอะไร
ไม่มึงอะมีอะไรเปล่า ถ้าไม่มีก็ไอเวรมันเล่นข้อไอเวร
อยู่ได้อยู่ได้โอเคพอนะครับอีกนิดเดียวชก ยกที่หนึ่ง แล้วโอ้โหน้ำเงินนะฮะน้ำเงินรัวหมัดเลยนะครับฝ่ายแดงทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้นะฮะหลานย่ามอยทำอะไรไม่ได้แต่เฮ้ยจะ
หมดยกครับหมดยก
โอ้ย ตีใส่หน้าตัวเอง
พี่เลี้ยงฮะดูแลนักมวยด้วยครับ
ดูมึงต่อยอยู่นานแล้ว ใจมึงอะสู้หน่อยดีวะฮะ ไปมึงถอดดวงออกเลย มานี่ กูก็บอกกับมึงแล้วไง ทิ้งหมัดซ้าย
ทำไง
ทิ้งหมัดซ้าย เฮ้ยทิ้งหมัดขวา ไม่ต้องตามตัว ง่ายๆเลยเนี่ย
ทิ้งไปแล้วมันเอาอะไรต่อยอะ
ศอกไงหนูมันหนักศอกได้เลย
เอาพี่เก็บนวมนะ
ไอ้แจ๊คไปถ่ายอะไรคนไปทุกคน
ก่อนที่ยกที่สองนะครับนางแบบจากโฮจิมินห์อีกครั้งนะครับ
เฮ้ยมาเยอะเหรอ
round two ต่อไปยกที่สองครับยกที่สอง round two ไป
เอาดินี่ไปนี่ ต่อยไปดิ สู้หน่อยสู้หน่อย โอ้อะไรกันวะ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับเข้ามุมครับเข้ามุมครับ
เข้ามุมเลย
สอนเลยครับสอนเลย ต่อราคาอยู่ก็ต่อราคาอยู่
มึงเป็นต่อแล้วนะ แล้วเสียเขาเล่นมึงไว้เนี่ย
ต่อราคา
เขาจะต้องเอาน็อกยกสามนี่มึงต่อยมันจ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องแจ้งแต่มึงน็อกเขาไม่ได้มึงก็ง้างง้างพอมันเข้ามาปุ๊บมึงก็ถีบถีบถีบป้านี่ เข้าใจไหม มึงต้องถีบกันไหม ถีบกันไหม
เขาพี่น้องกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถีบกันเอาไว้
ยกที่สามนะฮะก่อนเริ่มชกนะครับนางแบบจากโฮจิมินห์อีกครั้งครับ
เขาบอกให้มายั่ว
จ้านี่นี่กลางๆหน่อยลูก ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อุ้ย
จะเดินมานี่ เกงมันหลวม
พี่นุ้ย นี่ผมมาอยู่ตั้งนานพี่เดินทางนี้แล้วเหรอ
เกงมันหลวม
ผมเห็นพี่ยืนปลดตั้งแต่บอกว่าหมดยกแล้ว เหมือนพี่รอเลยอะ
ตาดีไอ้สัตว์ตาดี ออกแนวจังไรกันแล้ว เชิญเลยครับ รีบไปเลยครับ ยกที่สามแต่ตอนนี้จะชกแบบ slow motion ยกที่สาม round three ตึ๊ด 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 เอา ปลายคาง อัปคัตเสยปลายคางแบบ ตุยทองแดงหลบ เอาละครับแดงก็ไม่ยอมนะครับแดงครับ ไม่โดนนะ
อะไรอะไร
เดี๋ยว
อะไร เฮ้ย
ครับ
มึงล้มมวยเหรอ
ผมไม่ได้ล้มเฮีย
อะไรนะ
ผมไม่ได้ล้ม
มึงล้ม
ล้มมวยเหรอฮะ
ผมโดนศอกเฮีย
มึงพูดเลยใครจ้างมึง เอาลากขึ้นมาเลยลากขึ้นมาเลย
ลุกมานั่งเลย
เดี๋ยว
ลุกมานั่งเลย
ล้มมวยได้ไง
มึงล้มมวยเหรอ
ผมไม่ได้ล้มเฮีย
ฮะ
ผมจะล้มทำไมอ่ะ
มึงจำได้ไหมครั้งที่แล้วกูช่วยมึงอะฮะ
ผมไม่
ช่วยมึงไว้
ผมไม่ได้ล้มผมไม่ล้มจริง
แต่มึงทำอะไรอย่างเงี้ยฮะเสียก็ชุบเลี้ยงมึงมาเนี่ยฮะ ทำไมเขาให้ชีวิตมึงอะฮะมึงไม่อยากเหลือชีวิตเหรอฮะยังไงไปเดี๋ยวกูจัดการให้
โหโทษจริงครับเฮีย
ก็ได้ถ้ามึงสำนึกมึงก็ไปชดใช้แล้วกันไปชดใช้ในสิ่งที่มึงทำแล้วกัน
นี่เสียเขาอยู่นี่มึงพร้อมยัง
พร้อมครับ
เตรียมอ่ะแล้วมึงพร้อมเสียขอโทษมันซะ
ได้ สิ่งที่เสียทำไป เสียเขาขอเข้ามา เสียก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะล้มมวยแล้วเราต้องใช้เงิน
ไม่มึงก็เกินไป
เข้าใจแต่ว่าคือเสียอาจจะทำรุนแรงไปบ้างเสียต้องกราบขอขมาอภัยเพราะสิ่งที่เสียต้องการอ่ะคืออยากให้เราอ่ะทำให้ดีที่สุด
ไม่แต่กูจำเป็นไงเข้าใจป่ะ
คือถ้าต้องการจะบอกเสียเลย
มึงเคยเข้าตาจนบ้างมั้ยล่ะมึงไม่เคยไง
ก็เข้าใจไงก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เงินขนาดนี้แต่ให้โอกาสเสียได้ไหมล่ะ
กูเดือดร้อนไง
ก็รู้แล้วว่าเดือดร้อน
ใจด้วย
เฮ้ย
มูขี้อะไรเคิร์มหนัก
แอดไว้ของเรานะครับมามอบของให้กับนักชกที่ต่อยไม่เก่งนะครับแต่พิมพ์เก่งครับเป็นรางวัลนักเลงคีย์บอร์ดด้วยนะครับนี่เลย Cooler Master CK352 RGB Mechanical Keyboard ที่มีดีไซน์มินิมอลสำหรับเกมเมอร์ตัวจริงนะครับทนทานแม่นยำรับประกันความเร้าใจในทุกสัมผัสแน่นอนครับ
โอ้โห คุณเน่งนี่มันไม่ใช่คีย์บอร์ดธรรมดาแล้วนะเนี่ย
มันจะธรรมดาได้ยังไงล่ะคะพี่ เพราะรุ่นนี้นะคะเขามีไฟ RGB ค่ะที่ปรับแต่งได้แบบ real time นะคะพร้อมทั้ง keycap พิเศษสีสันเอกลักษณ์ค่ะผสมผสานระหว่างสีเทาและสีดำอย่างลงตัวเป็น layout แบบมาตรฐานพร้อมเล่นได้ทันทีเลยค่ะ
โอ้โหมีเสียงด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โหถ้าอย่างงี้ขอแบบมีแบบเบาๆบ้างไหมถ้าพี่กดดังไปเดี๋ยวเมียพี่ได้ยินน่ะเขาจะว่า
อ๋อ งั้นก็เข้าทางเลยครับตัวนี้นะครับมีให้เลือกนะครับ blue switch และ red switch นะครับให้เลือกตามต้องการได้เลยครับพี่
โอ้โหอยากได้ขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวให้จบนี่เลยนะแบบนี้ก่อนนะครับพี่สั่งเลย
โอเค
สองตัวพี่ตวงแล้วก็ลูกชายตวงเขาชอบเล่น
ได้เลยค่ะพี่ถ้าตอนนี้นะคะพี่ไม่สะดวกนะคะที่เว็บแอดไว้ของเรานะคะมีบริการจัดส่งรวดเร็วทันใจถึงบ้านไวภายใน3ชั่วโมงค่ะพี่รอหน้าบ้านได้เลยนะคะ
สุดยอดจริงๆคีย์บอร์ดก็งามบริการก็เยี่ยมนักชกคนไหนนะได้ไปถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณเอกและคุณเมย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ มาดิคร้าบ ก็มาดิคร้าบ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ